คฤหาสน์ลึกลับที่จู่ๆก็ถูกคลื่นซัดขึ้นมาบนชายหาดในเมืองคอสตาเดลซอลในประเทศเอลซัลวาดอร์ เรื่องของเรื่องก็คือใครเล่าจะคิดว่าอยู่มาวันหนึ่งคลื่นทะเลจะสามารถพัดพาให้คฤหาสน์ทั้งหลังโผล่ขึ้นมาจากชายหาดได้ ทุกอย่างมันเริ่มต้นจากดาว TikTok รายหนึ่ง ได้มาถ่ายคลิปวิดีโอที่คฤหาสน์ร้างแห่งนี้ แล้วได้โพสต์ลงจนกลายเป็นไวรัลที่มีคนเข้ามาชมกว่า 49,000 ครั้ง หลังจากนั้นไม่นานคฤหาสน์ปริศนาหลังนี้ก็กลายเป็นจุดสนใจของเหล่านักท่องเที่ยวที่มีผู้คนเป็นจำนวนมากแวะเวียนกันมาถ่ายรูปจนกลายเป็นข้อสงสัยว่าอะไรที่ทำให้คฤหาสน์หลังใหญ่ขนาดนี้ถูกพัดขึ้นมาเกยตื้นบนชายหาดได้ เรื่องราวทางประวัติศาสตร์เกี่ยวกับคฤหาสน์หลังนี้ถูกเปิดเผยโดยหนังสือพิมพ์ของชาวเอลซัลวาดอร์ที่มีชื่อว่าราเพนซากราฟิกาที่ต้องย้อนกลับไปเมื่อ 28 ปีก่อนคฤหาสน์หลังนี้แท้จริงแล้วเป็นโรงแรมที่มีชื่อว่าปรวยโตเวนตุราและเพื่อให้เป็นจุดขายเจ้าของโรงแรมนี้จึงตัดสินใจสร้างมันบนชายหาดให้อยู่ใกล้ทะเลมากกว่าโรงแรมอื่นๆแต่จากความคิดดังกล่าวกลายเป็นหายนะเพราะโครงสร้างของโรงแรมที่ทำมาจากคอนกรีตไปตั้งอยู่บนทรายเลยทำให้ฐานที่มั่นของมันมีความอ่อนแอมากๆจนกระทั่งเกิดเหตุการณ์พายุเฮอริเคนมิชพัดถล่มเอลซัลวาดอร์ในปีค.ศ. 1998 ส่งผลให้เกิดความเสียหายอย่างใหญ่หลวงมีผู้คนเสียชีวิตไปไม่ต่ำกว่า 9,000 คนจากเหตุการณ์ดังกล่าวจากความเสียหายที่เกิดขึ้นส่งผลให้โรงแรมแห่งนี้ถูกทิ้งร้างและหลังจากนั้นไม่นานก็ถูกใช้เป็นโบสถ์สำหรับชาวคริสเตียนซึ่งเป็นเหตุผลว่าทำไมถึงมีดาวขนาดใหญ่อยู่ที่ชั้นหนึ่งหลังจากที่ถูกใช้เป็นโบสถ์มาสักระยะก็ถูกทิ้งร้างอีกครั้งพวกเขาสร้างมันให้อยู่ลึกลงไปที่ชายหาดแม้จะไม่ได้รับอนุญาตแต่ก็ยังคงดึงดันที่จะสร้างซึ่งเป็นคำบอกเล่าจากชาวประมงที่อยู่ในท้องที่ซึ่งในปัจจุบันมันก็ยังคงตั้งอยู่ที่เดิมนั่นก็หมายความว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้ถูกทะเลซัดขึ้นมาแต่มันตั้งอยู่ที่เดิมตรงนี้ตั้งแต่แรกและพื้นก็ค่อยๆทรุดตัวลงจนทำให้โครงสร้างเอียงไปด้านหนึ่งบวกกับการถูกลมและคลื่นซัดอยู่เป็นประจำจนกำแพงปูนเริ่มมีรอยร้าวบ้างแล้วซึ่งตามมาด้วยเรื่องราวหลอนๆของชาวบ้านที่อยู่ในละแวกนั้นหญิงสาวชาวบ้านที่มีชื่อว่าโคลาเลียเล่าว่าเด็กๆที่อยู่ในแถบนี้บอกกับเธอว่าในช่วงเวลากลางคืนจะเห็นชายตัวสีดำเดินไปเดินมารอบๆคฤหาสน์หลังนี้ ตลอดในช่วงปีค.ศ. 2007 ที่ผ่านมา พื้นที่แถบชายฝั่งของประเทศสหรัฐอเมริกาและแคนาดาได้เกิดเรื่องราวประหลาดขึ้นเมื่อมีผู้คนรายงานการค้นพบรองเท้าที่มีส่วนเท้าของมนุษย์คาอยู่ถูกคลื่นซัดเข้ามายังชายฝั่งอยู่เรื่อยๆถึงขนาดตั้งแต่ปีค.ศ. 2007 ถึง 2019 เรามีส่วนเท้าของมนุษย์ที่ถูกพบในลักษณะนี้มาแล้วมากถึง 21 ครั้งจำนวนการค้นพบที่มากมายขนาดนี้ทำให้ไม่น่าแปลกใจเลยที่ผู้คนจะเริ่มหวาดกลัวกันว่าเรื่องที่เกิดขึ้นมานี้จะมาจากฝีมือของฆาตกรต่อเนื่องที่ตำรวจยังจับไม่ได้มาเฟียที่กำลังจัดการกับศพด้วยการให้ไปนอนกับปลาไม่ก็อาจจะเป็นฝีมือของสิ่งลึกลับที่เราไม่เคยรู้มาก่อนไม่ว่าจะมาจากต่างดาวหรือซ่อนตัวอยู่ในทะเลอย่างไรก็ตามเรื่องราวที่เกิดขึ้นนี้แท้จริงแล้วก็ดูเหมือนว่าจะเป็นอะไรที่ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่เราคิดนั่นเพราะจากรายงานของตำรวจส่วนเท้าของมนุษย์ที่เราเคยพบมาในรูปแบบนี้นั้นจริงๆแล้วไม่มีอันไหนเลยที่มีร่องรอยของการโดนฆาตกรรมด้วยซ้ำกลับกันทั้งหมดมีจุดรวมที่คล้ายๆกันอยู่จุดหนึ่งนั่นคือส่วนข้อเท้าของมนุษย์เหล่านี้แทบจะสวมรองเท้าผ้าใบอยู่เสมอจุดรวมนี้เองจึงทำให้เจ้าหน้าที่ชันสูตรศพอย่างบราฟแมกรินทอกส์สามารถหาคำตอบของเท้าปริศนาที่ถูกคลื่นซัดเข้ามายังชายฝั่งได้ในที่สุดเธออธิบายว่าเมื่อศพของมนุษย์ตกลงสู่ท้องทะเลลึกไม่ว่าจะจากอุบัติเหตุหรือการฆ่าตัวตายร่างกายของผู้ตายจะค่อยๆจมลงสู่พื้นทะเลและกลายเป็นอาหารแก่เหล่าสัตว์น้ำปัญหาคือสัตว์กินซากเช่นสัตว์จำพวกครัสเตเชียนโดยมากแล้วมักจะชอบจัดการส่วนที่อ่อนนุ่มของร่างกายก่อนส่วนที่หยาบกร้านทำให้ในกรณีนี้อาหารที่เป็นมนุษย์ของพวกมันก็มักจะกัดแทะส่วนข้อเท้าของเราก่อนส่วนอื่นๆการกระทำเช่นนี้ทำให้บ่อยครั้งเท้าของศพจะถูกแยกออกจากร่างกายอย่างรวดเร็วก่อนที่การเน่าสลายส่วนใหญ่ๆจะเริ่มขึ้นเสียอีกและเมื่อเท้าของเราถูกแยกออกจากร่างกายบ่อยครั้งมันจะถูกกระแสน้ำพัดจนปลิวห่างออกไปจากร่างกายในที่สุดเท้าที่หลุดออกมานี้แม้ว่าจะมีน้ำหนักลดลงแต่ตามปกติก็ยังไม่เบาพอที่จะถูกซัดกลับมายังชายฝั่งอย่างไรก็ตามตั้งแต่ช่วงปีค.ศ. 2007 รองเท้าผ้าใบหลายยี่ห้อในโลกกลับเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงดีไซน์ขึ้นโดยบริษัทส่วนใหญ่เริ่มทำรองเท้าผ้าใบจากโฟมที่เบาขึ้นรวมถึงมีการทำช่องอากาศที่พื้นรองเท้าซึ่งทั้งหมดนี้เองก็ทำให้ส่วนเท้าที่หลุดออกมาจากศพเบามากพอที่จะลอยกลับไปบนผิวน้ำเพิ่มโอกาสที่จะถูกซัดกลับเข้าฝั่งได้สำเร็จมากขึ้นนั่นเอง เมื่อวันที่ 14 มิถุนายน ปี พ.ศ. 2564 เว็บไซต์บัสกินี่ที่มักจะลงรูปภาพสถานที่แปลกๆทั่วโลกที่เขาพบเจอบน Google Earth ได้โพสต์คลิปวิดีโอที่ชวนให้ทึ่งและขนลุก เมื่อเขาซูมดูที่ชายหาดแห่งหนึ่ง และพบซากโครงกระดูกงูยักษ์ ซึ่งโครงกระดูกดังกล่าวสร้างความกังขาให้กับชาวเน็ตไปตามๆกัน ว่ามันคือตัวอะไรกันแน่ งูธรรมดาอะไรจะมีขนาดใหญ่ขนาดนี้ จะว่าเป็นฟอสซิลของไททันโอโบอางูยักษ์ที่เคยสูญพันธุ์ไปแล้ว หรือว่ามันกลับชาติมาเกิดก็คงเป็นไปไม่ได้ เพราะโครงกระดูกนี้ใหญ่และอลังการกว่ามาก และถ้าต้องดูภาพที่อยู่ในระยะไกลและต้องเพ่งหน้าจอนานๆ แว่นตาออฟตัสอันนี้ก็สามารถช่วยคุณได้ เพราะคุณสมบัติของเลนส์ Retina X Ember ที่ช่วยป้องกันแสงสีฟ้าปรับความคมชัดของภาพ ช่วยเพิ่มความสบายตาขณะมอง และมาพร้อมกับขาแว่นที่บางที่สุดในโลก ซึ่งเทียบเท่ากับกระดาษ 3 แผ่น แต่ยังมีความทนทานนั่งทับไม่หักไม่งอตกหล่นไม่แตก และถ้าท่านผู้ชมสนใจสามารถติดต่อสอบถามไปได้ที่ Facebook Optus แถมใช้โค้ด Animal มีส่วนลดด้วยนะครับ เรากลับมาที่ภาพของโครงกระดูกงูกันต่อ ซึ่งความจริงแล้วโครงกระดูกนี้ไม่ใช่สิ่งมีชีวิต แต่มันเป็นผลงานศิลปะชั้นเยี่ยม โดยข้อมูลจากเว็บไซต์ Atlas Obscura ระบุว่า ผลงานชิ้นนี้ตั้งอยู่ที่ริมชายหาดซองเบรวิลเลบอง ในเมืองรัวลาตองติ แคว้นปิเอเดลาลัวทางตะวันตกเฉียงเหนือของฝรั่งเศส ผลงานชิ้นนี้เป็นศิลปะสร้างจากอลูมิเนียม ที่มีชื่อว่า Serpent the Ocean ที่มีความยาว 120 เมตร มันมีขนาดใหญ่และยาวมากขนาดนี้จึงสามารถมองเห็นได้จากทางอากาศได้อย่างชัดเจน จนดาวเทียมสามารถถ่ายรูปได้ Serpent the Ocean เปิดตัวครั้งแรกในปี พ.ศ. 2555 เป็นส่วนหนึ่งในนิทรรศการศิลปะ S2Air ที่เชิญศิลปินทั่วโลกมาสร้างผลงานขนาดใหญ่ ซึ่งงูตัวนี้สร้างเสียงฮือฮาเป็นอย่างมาก และได้รับรางวัลจากทางชุมชน หวงหยงพิงศิลปินชาวจีนเจ้าของผลงานดังกล่าว สร้างสรรค์ผลงานชิ้นนี้โดยได้แรงบันดาลใจมาจากมังกรสัตว์ในตำนานของจีน และยังมีนัยสำคัญแฝงอยู่อีกด้วย สาเหตุที่มันเป็นโครงกระดูกเพื่อสะท้อนให้เห็นว่าปัญหาสิ่งแวดล้อมในทะเลเกิดขึ้นจากฝีมือมนุษย์ได้ทำลายมัน ซึ่งไม่ได้ฆ่าชีวิตเท่านั้น แต่ยังฆ่าจิตวิญญาณและพลังงานเหนือธรรมชาติของมันด้วยเช่นกัน ปัจจุบัน Serpent the Ocean ยังคงตั้งอยู่ที่เดิม กลายเป็นหนึ่งในจุดท่องเที่ยวที่น่าสนใจ และมีชื่อเสียงของพื้นที่ดังกล่าว จนได้ฉายาว่าเป็นงูที่ใหญ่ที่สุดในโลก เมื่อพูดถึงภัยพิบัติเกี่ยวกับโรงไฟฟ้าเชอร์โนบิล เชื่อว่าหลายๆ คนคงนึกภาพของดินแดนแห่งความตาย ที่สิ่งมีชีวิตไม่สามารถอาศัยอยู่ได้เป็นสิ่งแรก แต่ในความเป็นจริงพื้นที่ของเชอร์โนบิล มีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่มากกว่าที่เราคิด เพราะนอกจากสัตว์ป่าที่เริ่มกลับเข้ามาอาศัยอยู่ในพื้นที่ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา เหล่าพันไม้ที่เคยอยู่ในพื้นที่เอง ส่วนมากก็ไม่ได้ตายไปเพราะกัมมันตรังสีตั้งแต่แรก สังเกตได้จากภาพถ่ายหลายๆ ภาพตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบัน เชื่อว่าถ้าได้ฟังมาถึงตรงนี้แล้ว คงมีหลายคนที่เริ่มสงสัยกันแล้วว่า เพราะเหตุใดต้นไม้ในพื้นที่ของเชอร์โนบิลถึงสามารถเอาชีวิตรอดได้ในสภาพแวดล้อมที่เต็มไปด้วยระดับกัมมันตรังสีที่สูง จนคนสามารถตายแล้วตายอีกสัก10 รอบได้ เพื่อจะตอบคำถามนี้ ก่อนอื่นเราต้องทำความเข้าใจกันก่อนว่า อันตรายของกัมมันตรังสีต่อสิ่งมีชีวิตนั้น โดยมากแล้วจะมาจากการที่มันส่งผลกระทบต่อเซลล์และ DNA ของสิ่งมีชีวิต ไม่ว่าจะโดยการทำให้เซลล์ตายไปอย่างรวดเร็ว ล์หรือทำให้เซลล์เปลี่ยนแปลงไปจากที่ควรแน่นอนว่าการเปลี่ยนแปลงนี้ย่อมเป็นอันตรายต่อสัตว์ป่าและมนุษย์อย่างเห็นได้ชัดเพราะเซลล์และอวัยวะในร่างกายของเรานั้นถูกออกแบบมาเพื่อให้ทำงานไปด้วยกันดังเช่นที่มนุษย์จะไม่สามารถมีชีวิตอยู่ได้หากขาดปอดสมองหรือหัวใจกลับกันสำหรับพืชแล้วพวกมันมีระบบภายในที่ยืดหยุ่นกว่ามนุษย์และสัตว์มากเนื่องจากพวกมันไม่สามารถขยับตัวเพื่อหนีจากพื้นที่อันตรายได้ดังนั้นแทนที่มันจะมีโครงสร้างที่ถูกกำหนดตายตัวแบบสัตว์พืชจะสร้างโครงสร้างขึ้นในระหว่างที่มันเติบโตและหนึ่งในความสามารถที่สำคัญที่สุดในการสร้างโครงสร้างส่วนใหญ่ของพืชนั่นคือความสามารถในการสร้างเซลล์ทุกชนิดที่ต้นไม้ส่วนนั้นต้องการขึ้นมาใหม่นั่นเองเช่นการที่เราสามารถงอกรากของพืชจากกิ่งที่ตัดมาเป็นต้นช่วยให้พืชทดแทนเซลล์ที่เสียไปจากกัมมันตรังสีได้ดีกว่าสัตว์มากอีกทั้งต่อให้ DNA ของพวกมันได้รับความเสียหายจากการสร้างเนื้องอกขึ้นมาเนื้องอกเหล่านั้นก็มักจะไม่กระจายไปตามส่วนต่างๆเหมือนกับมะเร็งที่เกิดขึ้นในสัตว์โดยระบบผนังรองเซลล์พืชซึ่งต่อให้มันมีเนื้องอกพืชก็จะสามารถจัดการกับมันได้อย่างง่ายดายเท่านั้นยังไม่พอเมื่อนักวิจัยลองทำการตรวจสอบพืชในเชอร์โนบิลพวกเขาก็ยังพบอีกว่าพืชเหล่านี้มีการปรับเปลี่ยนสารเคมีในตัวเองเพื่อให้ตัวเองได้รับความเสียหายจากกัมมันตรังสีได้ยากขึ้นอีกด้วยเรียกได้ว่าเป็นการปรับตัวที่น่ากลัวมากๆจนไม่น่าแปลกใจเลยว่าทำไมพืชจึงสามารถเอาชีวิตรอดจากเหตุการณ์ที่โรงไฟฟ้าเชอร์โนบิลมาได้และพลังแห่งการปรับตัวนี้เองที่ทำให้แนวคิดเรื่องดินแดนรกร้างหลังสงครามนิวเคลียร์ที่สื่อต่างๆนำมาเสนอในปัจจุบันค่อยๆเปลี่ยนไปจากทะเลทรายกว้างขวางเป็นป่าเขียวขจีในช่วงหลายปีที่ผ่านมานั่นเอง เชื่อว่าหลายคนอาจจะเคยได้ยินเรื่องของสามเหลี่ยมเบอร์มิวดากันมาบ้างแล้วเพราะเป็นหนึ่งในสถานที่ที่มีความพิศวงมากที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้เรามักจะเคยเห็นเรื่องราวที่เล่าขานกันมาทั้งในโลกอินเทอร์เน็ตในหนังหรือในหนังสือว่าอะไรก็ตามที่ผ่านเข้าไปแล้วจะไม่สามารถออกมาได้กลับกันในความเป็นจริงแล้วมันไม่ได้เป็นแบบนั้นแถมยังมีผู้คนที่อาศัยอยู่ในหมู่เกาะที่อยู่ในพื้นที่สามเหลี่ยมเบอร์มิวดาอีกด้วยแต่เอาจริงๆแล้วมันก็มีเรื่องแปลกๆอยู่เรื่องหนึ่งเหมือนกันนั่นก็คือหลังคาของบ้านที่อยู่บนเกาะในเบอร์มิวดาทุกหลังล้วนแล้วแต่มีสีขาวทั้งหมดแล้วเหตุใดมันถึงเป็นแบบนั้นเกาะแห่งนี้เป็นเกาะที่มีชื่อว่าเบอร์มิวดาตั้งอยู่บริเวณทะเลแอตแลนติกเหนือเป็นหนึ่งในจุดที่มีการกำหนดให้เป็นมุมสามเหลี่ยมของสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาพอดีเกาะเบอร์มิวดานั้นถือเป็นหนึ่งในสถานที่ที่มีความหนาแน่นของประชากรสูงที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้ผู้คนที่อาศัยอยู่ที่นี่ส่วนใหญ่จะเป็นชาวอังกฤษที่ขึ้นมาตั้งรกรากอยู่ตั้งแต่ก่อนยุคล่าอาณานิคมแล้วและจากภาพจะเห็นได้ว่าหลังคาของบ้านแต่ละหลังนั้นล้วนแล้วแต่เป็นสีขาวทั้งหมดสาเหตุเป็นเพราะว่าเกาะเบอร์มิวดานั้นไม่มีแหล่งน้ำจืดเป็นของตัวเองเช่นแม่น้ำหรือทะเลสาบแถมหมู่เกาะยังอยู่ไกลห่างจากแผ่นดินใหญ่การสร้างหลังคาให้เป็นสีขาวแบบนี้จึงเป็นหนทางในการกักเก็บน้ำฝนของชาวเบอร์มิวดา เพื่อให้พวกเขามีน้ำใช้ในการอุปโภคบริโภคนั่นเอง โดยแนวคิดในการออกแบบหลังคานี้ถูกคิดค้นขึ้นตั้งแต่ศตวรรษที่ 17 แล้ว ไม่ใช่เพียงแค่เป็นสีขาวเท่านั้น แต่หากซูมเข้าไปใกล้ๆ เราจะเห็นสภาพพื้นผิวของหลังคามีลักษณะเป็นขั้นๆลงมา เมื่อน้ำฝนตกลงมาด้านบน น้ำฝนจะค่อยๆไหลลงมาเป็นชั้นและตกลงมาสู่พื้น จากนั้นก็จะซึมลงสู่ชั้นเก็บน้ำใต้ดิน เพื่อให้ประชาชนได้นำมาใช้งานต่อไป นอกจากนี้หลังคาดังกล่าวยังมีความทนทานต่อพายุเฮอริเคน ไม่หลุดปลิวไปง่ายๆ แถมยังช่วยระบายความร้อนเมื่อโดนแดดแรงๆอีกด้วย และบนเกาะเบอร์มิวดายังมีกฎหมายกำหนดให้บ้านแต่ละหลัง จะต้องมีแกลลอนสำหรับใส่น้ำฝนเป็นอย่างน้อย 8 แกลลอน เพื่อให้บ้านแต่ละหลังมีน้ำใช้งานตลอดทั้งปี ส่วนที่ว่าทำไมต้องเป็นสีขาวนั้น ทาง BBC ได้ให้ข้อมูลเอาไว้ว่า เพื่อสะท้อนแสงอัลตราไวโอเลตออกไป มันจะทำให้น้ำฝนถูกชะล้างได้ง่ายอีกด้วย นายกริลเดนกริลเบิร์กชายที่อาศัยอยู่บนเกาะเบอร์มิวดามาทั้งชีวิตเล่าว่า หลังคาเบอร์มิวดามันสามารถใช้งานได้ชั่วอายุคน บ้านที่ผมเติบโตมาไม่เคยเปลี่ยนสักครั้ง และตอนนี้ผมก็อายุ 95 ปีแล้ว ส่วนบ้านข้างๆก็ใช้งานมา 200 ปีแล้ว ก็ยังใช้หลังคาเดิมไม่เคยเปลี่ยนแม้แต่ครั้งเดียว และเราต้องรู้อยู่เสมอว่าน้ำในแกลลอนบ้านของเราเหลือเท่าไหร่ แต่หากว่าบ้านหลังไหนมีน้ำไม่พอใช้งาน ก็จะมีการนำน้ำที่ไหลลงไปใต้ดิน ที่ผ่านการบำบัดแล้วส่งมาให้ถึงหน้าบ้านโดยการขนส่งโดยรถบรรทุก และในปัจจุบันก็มีการนำน้ำเค็มมาบำบัดให้กลายเป็นน้ำจืด จากการใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยขึ้นทำให้ชาวเกาะเบอร์มิวดาไม่ประสบปัญหาขาดแคลนน้ำกันแล้ว แถมยังเผื่อแผ่ให้กับนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวได้อีกด้วย